มาในงานวันนี้ถือว่าพี่น้องทุกคนที่มาด้วยความรัก ให้เนี่ยกับนั่งหนองเดียวได้จากคณะ นี่เด็กๆก็เก่งเจนี่เด็กๆก็เก่งไปรูปนั่งออกรู้จักถูกตัวคนใหญ่ไหมจัดเบอร์จริงคนตายมันเรา ไม่จำได้ปึ๊ดขนาดแต่ต่ำใจรูปไหนออกให้พอดำๆเต่งเป็น ให้พอรอมันนี่เต่งไป นัวลูกเต่งมาแล้วอย่าร้องลูกแหล่เต่งเต่งมาเต่งมา ขนาดกูออกมายืนก็ว่าเต่ง เอิมแปลกันหลังตีกูก็ว่าเต่ง มึงมันน่ะเต่ง ใกล้แล้วไม่ใจมึงเต่ง ไม่รู้คุมนึกว่าคุมมาริโออ่ะ มาริโอโยมใจดมโกโยม ก็แนะนำให้เด็กมันรู้จักบ้างสิหนุ่ย จำไว้นะลูกนี่ลุงนุ้ยนะลูกนะ นี่ลุงโน่นุ้ยนะลูกเวลาครูตามหรือว่าเด็กปากอื่นมาก็ได้บอกตัวว่าเราคนตายนี่ลุงโน่นุ้ย อันนี้ลุงเตงลูกเออจำไว้นะลูกนี่ลุงเตงเนี่ยเป็นขวัญใจของน้องๆเอาปากใต้อันนี้ลุงเตงอาจารย์นี่หรือจี้นะโยมนะหรือจี้นะอย่าออกมาทำไมตึงจากที่มาใจ เราใจกวนนี่ กูเว้นเบิดกวนถ้าคุยไม่ได้ออกเลย จะรอสักเกตกูอัดสีดีมั้ง ยังไปกันนู้นแหละ แต่งั้นเราไปจีบผู้หญิงเลยหนูนุ้ยเต้งครับ ผู้หญิงที่ไหนสวยที่สุดในปากใต้แต่ว่ายอดก็งาม ห้วยยอดนี่มันเข้ามาในป่าไม่ใช่เหรอไม่ปลื้มป่าอีกนึง โบราณก็ว่าแล้วว่าช้างน้ำอยู่ในป่าครับ ช้างเผือกไม่ใช่เหรอหนูนุ้ยไม่ร้อยหน้าโรงหัววนๆต้นหมากว่าไม่ใจช้างเผือก เห็นผมเดินไปดุดดังปอดมันจะดมปอดควาย จริง ร้อยจริงแต่กันจะไปจีบผู้หญิงก่อนแล้วเดินทางลาก่อนอย่าช้าตามจะมาทางนี้หนูนุ้ยเต็ง ปอบตีไหนจีบตีนั้น นี่วันนี้ได้รับเกียรติจากนายเอียดนั่งเอียดหนุ่ยเจ้าคราวน้อย มาให้กำลังใจนั่งน้องเดียว วันนี้ก็ขอบคุณไปอย่างสูงในนายเอียดมาเร็วออกมาพบพี่น้อง แควนแควนนั่งตะลุงสักนิดพี่น้องปรบมือให้กับนั่งเอียดหนุ่ยสักทีกับแควนแควนครับ
อ่าครับไอ้นั่งหนองเดียว ได้ลงไปเยี่ยวสักเดียวนะครับ นั่งเยียดหนุ่ยมาโดยความรักโดยความคิดถึง เพราะฉะนั้นถือว่าคืนนี้ทุกๆท่านก็มีความสุขนะเจงเออ มึงอย่าลกมาเกรงเดียวก็ไม่เล่นน้องเดียวเสีย <laughs> ได้ไล่คนก็ให้มีความสุขให้มีความเจริญมีความก้าวหน้าในชีวิตทำมาหากินให้ข้อคิดกับเยาวชนที่น่ารักทุกๆคน นะลูกนะ กัญชายาบ้าพงข้าวอย่าเอ้ยอย่าไปมั่วอย่าไปยุ่ง เราต่อไปพ่อแม่ว่างควักปีควักคายอย่าให้ไม้เท้าดูแลพ่อแม่ อันนี้ต้องมาคิดเสียกัน บางคนแม่เกิดลูกสิบว่าคนไปห้าหม้อไม้เท้าไปร้านค้าไปห้าฟัก ก็ไม้เท้าไม้เท้า มาจะคบแม่ใจไม้เท้าวีปองกันตัวเพราะฉะนั้นเราลูกอยู่อย่าให้ไม้เท้า แล้วเด็กทุกวันกูสังเกตว่ากับพ่อแม่เพไม่เป็นเปล่าเลยเพราะมันเล่นเกมเล่นคอมนะทุกวัน ทีนี้พอพ่อแม่สอนมันก็ควังไม่ได้ปะตัวมันฉลาดว่าก็พ่อแม่เพไม่เป็นเขาบอกว่าเพเป็นเสียมั่งหนาหมากเล่งไม่ดีหน่อยเออโชยปลาเทได้ควังปลาวามาในวัดตัวที่นาเพื่อนนั้นแพร่ลุยหมดแต่ตัวแกเพเป็นไม่เก็บตัวเฮ้ยจริงเพราะฉะนั้นคนก็เหมือนกันตนาเปไม่เป็นศัตรูมันก็มากเอาตัวอย่างท่านนายกห่วงท่านเป็นคนดีเป็นคนดี เป็นคนติดดินเนี่ยก็บอกแล้วผู้นำคนอย่าจำตัวเป็นเทวดาประชาชนจะเดือดร้อนผู้นำคนถ้ามัวแต่รอรับเรื่องบ้านเมืองจะพังเออจริงเพราะฉะนั้นเราก็ยกย่องท่านผู้นำที่นี้ทุกๆคน นี่คือรวงข้าวประเภทความลงดินคือหมายถึงว่ามีคุณภาพมีคุณภาพอ่อนน้อมถ่อมตนพบหายใจคลอง ท่านนายกอ้วงเออกูรู้จักให้ความเคารพนับถือควักทานไว้กันนั่งเดียวไม่ว่างปีหน้าปีนู้ตามเจยสวยเออรับนักเรียนหน่วยมั่งรุ่นรุ่นแปดหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ควงสามศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ เออไอเดียวว่างเหี่ยวเซ็ตตรงนี้กูโฆษณาตัวเองวะ เอ้ว มันไม่ใช่เรื่องไงแต่เออเข้ามานั่งตรงนี้ว่างนี่สร้างอารมณ์คนเล่ได้เออจริง ท่านนายกอ้วงนี่บอกตอนนั้นประชาชนคนเป็นพันคืนนี้ถ้ารับนักเรียนหน่วยต่อได้มาช่วยฟรีราดโรงไม่เอาเออป่ะ ช่วยฟรีราดโรงไม่เอาป้ารถมาสองคันก็แต่ค่าน้ำมันสามหมื่นเจ็ด เจ็ดนี้ เรามาด้วยความรักด้วยความเคารพทุกๆคน ช่วยยันน้องสาวัน หุ่นทรมานเสือโครง <laughs> เอ้ยอันเลียปากูมากันคืนนี้แม่ปาเออขอบพระคุณ น้องสาววันชื่อปลื้อไม่รู้ชื่อเลย หนังข้างปลาแกกลุ่มวัวปลาเก้าเก้า ถึงน้องสาววันนั้นใช้เสื้อที่ขวาเสื้อที่เก้าไหวนกน้องกันจะเล่พื้นพื้นนั้นกลัวไม่ครูกับพยาบาล อันนะเออเล่พื้นพื้นนั้นน้องยิ้มโบ๊บแล้ว <laughs> แค่หนังข้างปลาแต่เล่พื้นพื้นไม่ครูกับพยาบาล แต่ว่าถ้าพอเล่นนานๆไม่เบาหวานกับความดัน มึงแค่มาแต่เดียวเออ นั่งเรียนที่โต๊ะสัตว์โลงดิเดี๋ยวแต่เดี๋ยวกุดลงเพลงแล้วคิดออกเลยนะเออเดี๋ยวหนังไอ้ไอ้เด็ดน้ำสักเดียว นะอย่าแก้เดี๋ยวพอดีเพลงก็เพิ่งเขียนเสร็จตัวหัวคำก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่าไหนเงี้ย มาแล้วก็ เดี๋ยว ครับผม เอ๊ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วครับ อย่านั่นเล่นกับไม่ได้กับเดี๋ยวก็ใจหลันลูกเราครับ ไอ้สักแป๊บเดียวเนี่ยไม่ใจนั่นครับพอดีนะเย็ดวันนี้ก็ถือว่าได้หมายข้อคิดกับเยาวชนนะครับแต่ก็ผมถือว่าเยาวชนแต่ละคนนี่น่ารักนะครับทีนี้เล่นนักตะลุงเป็นเออ กินเล่นนะล่วงไปเล่นนักแก่ปากเบงร่างก็ยังจบโลดศิลปินปืนบานคือจุดค่ายร่างเอาแต่ความคิดแต่วัฒนธรรมของเราคือจุดค่ายมึงไปเล่นนั่งปากเบงโอ้ร่างมาใต้รวมข้างเวทีมาข้อลายตินกูนักเล่นนั่งรักมาตะโกนฮัลโหล เฮ้ยอยู่แกงรูปจังแผงแหลงแต่สวนอ่าน สุดยอดและทุกคนก็บอกว่าอย่านิ่งถ้านิ่งเลยมันจะหนาวนักเรียนต้องเรียนหนังสืออย่าเล่นแต่เฟซบุ๊กอย่าเล่นแต่โทรศัพท์เออจริงจริง อยากไม่ไก่โทกอะไรโจนคอกไอ้น็อตเน็ตอะไรโจไม่รู้ ครับแต่ก็เวลาจัดงานวันเกิดนี่น่าจะจัดที่บ้านให้แม่ได้ชินเฉยเออจริงครับผมรอแม่นี่เป็นผู้เกิดเรามาแล้วก็บางคนจะได้วันเกิดเวลาตัดเค้กเอาเพลงรักมาลง Happy birthday to you ไม่ต้องร้องเพลงรักน่าจะร้องเพลงขาน้ำดมขาน้ำดมเออแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง เด็กทุกวันไม่ร้องขาน้ำดมน่าร่วมจบเพลงน้องเดียวแกขึ้นไปแกไว้คว้างเพลงไรก็แกเด็กจบขาน้ำถมครับ เออน่าร่วมอีร้องอ่านเพลงละกิดนะน้องนะมึงนั้นจำได้เป็นรอยเพลงกูเพิ่งเขียนเสร็จกะเดียว นะครับผมเพลงนี้จบเลยก็ยกขึ้นไปได้ครับนะ <laughs> ขามัน เดียวครับผม ขามันรถกัน <laughs> อืมว่าขึ้นปีไม่รับน้องสักคืนดิอ๋อไม่ว่างครับเตรียมจังเดือนครับเตรียมจังเดือนครับผม เออจึงเพลงนี้ถ้าลงสดๆได้ไหมได้ครับอุ้ยเจ็บพุงเดียวแล้วครับ ที่ไปว่างต่อเดยนังไปว่างกับปีห้าเป็ดครับปีนี้เต็มตั้งปีว่างห้าเป็ดว่างเฮ้ยต้องเหี่ยวเหลาเดี๋ยวไปเคลียร์ห้องน้ำแป๊บเดียว พลือครับ ป่าผมไปเหี่ยวตีห้องน้ำไม่ว่างว่างต่อใดครับว่างปีห้าเป็ดครับ เอาไว้เหี่ยวผ่านอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยว <laughs> ไปหนังพักผ่อนสักเดี๋ยวเดี๋ยวไปหนังไปหนัง การข้อศิลปะหน่อยเออเราไปข้อจงคลึมไม่ได้เราต้องข่าวมาก่อน เออไม่ได้เหลาก็ไม่รู้นะถึงนะ <laughs> แล้วแกรู้ว่ากูกินรีเกนเซียน เล่าข้าวกลานกินเป็นขี้ตาตายโห แม่โก้งแกกินกูโรยขันว่านแกตาย เออ พี่เก่งมากมีความสามารถเออนกอีตาย แล้วว่ากำกูไปก้าวท่วมวัดเลยชาติบายว่าเรือนกูแล้วท่วมวัดอู้ตาที่ควาพื้นผู้เบื้องเดี๋ยวเช้าวันไม่รู้เคยหนังขี้ห้องติดกับกู ก็มั่งหนังเที่ยงตูละทับก้าวลูลีลูลีลูลีฮัลโหลมาป้าเด้อ เออนั่งเอียดนุ้ยเว้ยเออเนี่ยเราบากกล่าวเลยอยู่นั่งไงได้วะเจอตังเอียดตังนุ้ยวะ นั่งคุยโทรศัพท์หน่อยตัวเมไม่โดนเล่นดีไหมวะนั่งเอียดนุ้ยนี่เราไม่เคยเล่ กูอีพลุดขึ้นมาเร็วนี่พลุดปากว่าเปลือว่า อย่าเล่นว่ะ คุยว่าเออดีไม่ดีไม่รู้เว้ยเราไม่ได้เล่นกันทีเว้ย เล่นเรื่องเล่นนั่งอย่ากว่าไอ้พิษ พอดังๆเอาแค่นี้ก่อนนะไม่หลังขี้ตีวะ ปากดูตัวระทับปูแต่ปลาหลังตดชุยชุยชุย แล้วไม่มีเต็ดอ้องตีซ่าไม่ติงท่วมวัด จอยโอ้กูข้าวไปไม่มีเต็ดเอ้นอนพดอยู่ในหัวท่วมดำเมียม กูตกใจแก่ตายหัวขี้ นอนปดตกคอเลี้ยมชุบกูราดน้ำที่เป็ดกันต่อลุง เฮ้ยก่อนสุดท้ายก่อนแต่ว่าแม่มือก้อนลงเวียนเทียนกลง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  พอนำเน่งลงไอ้ พออยู่สักพักพุดบุย แหม่มก้อนวีสีดีมาเล่นเรื่องขี้ เรื่องกาขี้ เคยมันแกไม่ขี้สมัครสุนทรเวทกาขี้ ไปเห็นไหมก้าวท่วมเดินหวานเปียกก็มาวันคน หนักชื่อก้าวเตียวตามแล้วมันตามทำไมนักหนาวะเคยสมัครว่าก็ขี้ก็ยังตามวะ หนักชื่อข้าวพลืดก็ไปถึงตามท่านนายกสมัครครับตอนนี้หมูแพงจะทำยังไงก็ไปกินไก่เสียสิ <laughs> ท่านก็ไอ้พ่อเจ้าบ้านสบัดสารแพงจะทำยังไงก็ไปกินหยวกกล้วยเสียตา โรยสมัครโลก เอ้ยชิมไปบ่นไปโตกะดีเห็นผมเดินว่าเข้าสุดเลย แรงให้ได้ร่างทองคำสักทีกว่าป้า แต่ไม่รู้ไม่เจงเออกว่าบรรดานายกเมืองไทยเป็นมาเลวสมัครล่อว่าเพื่อน ล่อเออมูกมันจุ่มโพหนาว <laughs> กูพันธมิตรเลยกู <laughs> เออบายใจนะเอาค่ะพอแล้วนะ แม่มาป้าได้รู้ อะไรนุนต้องรู้ได้ยินไหมกว่าป้าอย่างกองใจนะอย่างกองใจกูว่าป้า เออ มาแล้วมาไอ้หนุ่ย นุนเออเต็งตามตึงเว้ย ไอ้เอาปักพ่อได้ใบและไล่ตานักหลับตาว่ามือปีนั่งเย็นหน่วยกุนก้อนไปไหนแก่ตานเคยเห็นในเพจวีซีดีนครับนะเออผมบอกให้ท่านทราบว่าพวกเราเสียใจมากปีสวัสดิ์อ่อนคงคนพัทลุงอยู่ปากโลกท่านเสียชีวิตด้วยโรคไต พ่อแม่พี่น้องอายุอาทิตย์ขึ้นไปเลยอย่ากินข้องเค็มจัดอย่ากดพุงเยียวไม่แก่ว่ากูเล่งอีกค่ายยา เพราะว่าโรคไตมันจะเกิดขึ้นไหนเออเลยอย่ากินข้องมันเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ลดเสียมั่งกินผักกับปลาความดันก็ไม่เป็น เออปีสวัสดิ์จากไปไม่มีวันกลับแต่คนนี้คือลูกศิษย์อ๋อนี่ลูกศิษย์น้องบูบูครับ นี่เรียนจบปวสเลยก็มาเป่าปีกับนักเรียนหนุ่ย อ๋อนี่ลูกศิษย์และคืนนี้ก็ก็ประคุณนะครับอ่าเอ่อไล่ไล่ฐานฐานนายกซักด้วยเออ แล้วลูกเบามึงเชื่อว่าว่างนี้เป็นสมโทนสักคนเลว <laughs> อย่าอุบัติแล้ว ซอโท โอ้แล้วซอโทแล้วไม่สมโทนอ้าวมึงอะปือเลย ชื่ออะไรก็น้องงงน้องงงคนมิเคียงหน้าโรงมากันคืนนี้อันผู้จัดการนายนั่งอันเออ เออแล้วมือปีนั่งเรียนหนุ่ยคนขอจากไปคนนี้น้องบูบูเพลงเอกชัยเป่าได้ไหมเฮอาจารย์เป่าดีเอาลูกโชว์เอกชัยสักเพลงนะให้พี่น้องฟัง อย่าให้เสียชื่ออาจารย์ ก่อนเคยเคยรักกันปานจะกลืน แล้วไอ้ร้อยปัดปลือร้อยแล้วเกี่ยวไรกับสายันแล้วแล้วกูบอกว่ามือปีดูพอเพลงเอกใกล้ๆแล้วกูร้องสายันแล้วคิดแม่มึง กูไม่บอกกี้ว่ากูร้องเพลงก้อยหรอกโอ้เป่าได้เมื่ออาจารย์เลยนะเพียง ทำใจกูพูดได้เป่าตามได้หมดขอบคุณเกวนเกวนในมือปีเป่าตามขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณผู้ใหญ่นุช เมียชื่อปรุย ขอบคุณนายกศักดิ์ อบต.สันติ สันติ ผู้ช่วยลอย พี่นุ่น นุ่น พี่นุ่นครับ ขอกระทิงหนึ่งขวด สองขวดเด้อ อีกินกันเลยนะ ขอบคุณแม่ครัว เออ ลุงหยัด ลุงรม และทุกท่าน ผมหนังเอียดนุ้ย แสดงคืนนี้ สนุกแน่ๆ กูควังว่าเย็ดแม่ เอ้วไอ้ดูดูว่าสนุกแน่ๆมือปีเป่าเย็ดแม่ ไม่พลำเหลียวกูกลาน ส่งเสริมเคยไม่แกเป็นคุณค่า เอาไปนอกโลกทำงานค่ะ งานหนักไม่ค่าคนหิวข้าวจึงจะกลับมาบ้าน จดหมายอ่านว่าไงพี่นุ้ยอ่านไม่ไก่ออก เห็นว่าขึ้นแล้วโรงเรียนขึ้นแล้วเตงกูขึ้นไปเอาลูกนกเอียงลังกาดู ครูใหญ่ตีแก่ตายว่าขึ้นลังกาโรงเรียนอ่านกูกลับบ้านครูใหญ่ไปข้อกับแม่กูที่วนก้อยมาโรงเรียนนี่แม่ข้อเกลือกลับกูหลักเกลือครูไปกัน แต่ว่าภาษาเจ้าตั้งแก่แต่กูเล่นได้เพราะว่าไปอยู่เกาะมุ้ยสามปีไปซื้อเตดินไว้สี่ราย ซื้อตำไรว่าเตดินไว้สร้างซี่โซ่ ไอ้ร้อยซี่โซ่ปัดปลื้อแล้ว ไม่รู้จักซี่โซ่ไอ้แกโบรังผักงานรีสอร์ทไอ้เปรเดอร์ ซี่โซ่ เรื่องข้าวใจพิษเนี่ยพาไปเตี๋ยวส่วนสัตว์กูอย่าช่วยตาย ลูกเสื้อลุดลงมาเตียววิ่งป่ามาจูไปหน่วยว่าลูกแมวใครน่ารักจังเดียดเสื้อไม่ครบนามูลูกแมวลูกเสื้อลูกแมวลูกแมว มึงรู้เปลือลูกแมวถ้าลูกเสื้อต้องมีผ้าโพกคอ แต่นี่ผ้าโพกคอไม่มีลูกแมวเชื่อกูตา กล่าวไอ้แม่มันเอาไม้พลองมาอยู่แต่ในใต้โอ่งเละ
ในเรื่องมึงปั่นเปลือ คือพอกูแกพาชวนไปจำนองต่อกอจ้อ ส่งให้น้องเจ้าเรียนหนังสือให้น้องเบ้านูกติดยา วันวันไม่ทำไร ต่อกอจ้อก็ก็จะหยุดชวนอยู่แล้วถึงพอไหวเปียกอะ ชวนยังอยู่อีกหนึ่งยังอยู่เท้ากว่ามือแล้วอย่าให้ก็หยุดเจ็ดแล้วตะ มึงไปหาตั้งมาสักสี่หมื่นไต่ชวนได้พอ กูด้วยแรงกตัญญู อีช่วยพอแต่ไม่รู้ว่าได้ตังสี่หมื่นมาจ่าย แต่พอดีงานวัดก็จะได้จกมวยกูพิเศษ งานวัดเอองานวัดปลูบัวปีแล้ว ก็มีมวยกันมีมวยกันตึงกู กูได้ยินก้าวก็ประกาศควายจะนาจะได้สี่หมื่น กูไอ้ล่วงเคยติดต่อให้กูไปต่อยมวย ตั้งตั้งแต่กูต่อยไม่จะเป็น กูอยู่ควายแดงกูต่อสู้อยู่ควายน้ำเงิน แข้งระฆังยกที่หนึ่งควายน้ำเงินโรวิบกูมาแต่น้อย มาถึงไม่เล่งไรไม่พูดพร่ำทำเพลงเปรียข้าวเปรียข้าวมาเต่าก็จอก กูเป็นปาหนิงไม่ได้ทำไรอีกเดียว หมดยกหนึ่งกูไปกราบระฆังสามทีงามๆ กราบใจระฆังกูตื้อว่าระฆังช่วยชีวิตกู อ๋อเก่งยกซ่องเอาแล้ว จระเข้กวาดอ้างก็ลอยซอกครับ ลงบนกูเป็น แต่ว่าจังหวะนั้นมันเสียหลักถึงกูได้ต่อยมันมัด กูลงประปอน อ๋อแล้วมึงได้ต่อยแล้วมึงลงไอ้จอย กูชกมวยเลยปากเปรตกูลงจากเวทีเลย ปากว่าปลื้อแกมึงลงโอ้โห มันมากกับคู่มวยคู่นี้ ยกที่หนึ่ง มุมแดงโดนยำมาพอสมควร แต่ยกที่สองครับโอ้โห ยกที่สองมุมแดงได้สวนกลับมาแล้ว กูลงปอน เอาแหละลงจอยกันได้ชวนแล้วต่อยเจ็บตำเปรตแล้วอ่า และจัดเรือตุกจริง ไอ้เรื่องความเรือก็ไอ้น้องเปียก ให้ดีแต่มึงนะ เออเราอย่ารบกันเปียกเออน้องเออ คืนนี้ตื้อว่าบายออกบายใจ โดยเฉพาะอย่างหญิงรางวัลนี่ก็ให้มาไล่คนแล้ว เราในฐานะเป็นศิลปินไปก็นี่ขอบคุณปาเกียรตินะครับ ใครก็ ปาเกียรตินะครับให้รางวัลมาห้าร้อย แล้วก็ปาเอียดสองร้อยบาท ปาพัวต้องพรมสองร้อยบาทนะครับ น้องดำใหญ่ปริมสองร้อยบาท ส่งมาได้ตลอดเวลานะครับไม่ต้องกลัวว่านายนั่งอีเจียสมาธินะครับว้า ไอ้ร้อยรางวัล ส่งมาได้ตลอด เวลาเลย เออไม่ก็แย่งมาตั้ง ป้าหมานข้างหลังนี้อ่ะ เราศิลปินต้องให้มีศิลปะเพื่อก็น้องเออ เนี่ยตานาแกไล่คนก็ให้รางวัลมา ได้ต่อเดียวจะว่าเป็นบทเป็นกลอนขอบคุณสำหรับรางวัล ในตอบตัวอีกทีที่ก่อยมั่งแล้วผู้ใหญ่หมุนผู้ใหญ่หมุนห้าร้อยนะเจ้านุยมาจากอีสานสามร้อย คุณกาญจนาตองพรมสองร้อยคุณยินดีสองร้อย แต่กาลาชุดนี้ปาเกียรติห้าร้อยปาเอียดสองร้อย ปาพัวสองร้อยใหญ่ปริมน้องดำสองร้อย หากเพราะฉะนั้นขึ้นมองที่ที่ว่าบทโนราขอบคุณ โนราโนรา ขอบคุณอีกทีที่รางวัลมาผมวันตาไว้รอบก็ขอบใจว่า ลายตานายมาก็ลายรอยบาทผมประกาศให้รู้ว่านังอยู่ไหน ขอบคุณผู้ใจดีมีน้ำใจส่งเงินใบเงินเบี้ยแล้วไม่เสียดาย ให้ไล่เบี้ยแล้วไม่เสียดาย คืนนี้ไก่หนุ่ยนั่งอามานั่งกล่าวก็หลวงเปล่ายิบแบ่งใบตั้งใจให้ ก็ไงทานสุขใจและสุขกายเทพตั้งไล่เบื้องบนดลบันดาล ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกเช้าคำให้เลิศลำยศสักโดเป็นลักตาน ลำยศสักเป็นลักตานเออช่วยรับมั่งตะ ให้ปลอดทุกข์ปลอดภัยใจจืนบานตัวทั้งบ้านให้เป็นสุขทุกคืนวันทั้งบ้านเป็นรุ่งทุกคืนวันตัวทั้งบ้านเป็นสุข ให้ลาบยศเงินทองเนืองนองเลยให้สมหวังดังใจแต่ไกวควันหมูสั่งกินก่อยแต่ไกวควัน หมูสั่งกินก่อยมึงใหญ่บัวตะ ให้โรคภัยไกลตัวยาพัวพันกระเทมจันทุกขังตั้งครอบครัวเทมจันสุขขังตั้งครอบครัวกระเทมจันสุขขัง ถ้ามีลูกยิ่งชายให้ได้ตามคิดให้มีวิตแจ่มใสอยู่ในหัวมีวิตแจ่มใสแล้วอยู่ในหัวมีวิตแจ่มใสอยู่ในหัว ให้จบด็อกเตอร์ปริญญามากับตัวครอบครัวได้และเป็นควันตาครอบครัวได้เป็นควันตาครอบครัวได้ ให้ลูกมีความรู้ได้ชูเจิดได้ประเสริฐกับพงพันในวันหน้าประเสริฐกับพงพันในวันหน้าประเสริฐกับพงพันในวันหน้าชัวลาเล่นนะได้นะปริญญาได้เจิดหน้าจูตาวงตรากูล ตาวงตรากูลเจิดหน้าชูตาวงตรากูล อบตดำก็ใจดีครันอบตดำใจดีครันพอนั่งก็รางวัลปันเปลือสู้แล้วแหละอ่ะ พอนั่งก็รางวัล ให้เงินทองเต็มแก่มาเพิ่มพูนสุขสมบูรณ์โชคช่วยไว้ใจโย ครับเทพตาก็ประคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับรางวัลแก่ตาหน้ามาผมไม่เอาไปไหน รางวัลแก่ตุกตุกตาหน้ามาผมจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา เป็นทุนการศึกษาของเด็กพาณิชย์ แม่มจำเอาลบจริงรางวัล ไอ้เปียกนี่กูได้ก้าวว่าเป็นนายนั่ง มึงไม่รู้ทีกูเป็นนายนั่ง นายนั่งในยู่นี่ป้อมป้อมต่างเป็นนี่ ป้อมป้อมต่างเป็นเออ มึงแลนั่งน้องเดียวตะ มึงแลนั่งไก่นุยตะ พอมเออ กูพอมาตึงในอันกูไปนั่งกินข้าว ได้ยินเสียงคนนินทากันเตนายนั่งนี่พูนแก้ว ป่านั่นมาแลแกจ้อตึงเอ็นรูปนายนั่งแกจ้าข้างแกว่า แล้วนั่งนี่ตำปลือเล่นรอดเวอร์นายนั่งตัวเต่าดอ เนี่ยวันนี้มาควักตัวเป็นลูกล้านก้องพ่อแม่พี่น้อง ควักเนื้อควักตัว ฮะควักเนื้อควักตัวควักแต่ตัวพอ เนื้อไม่โดนเตียวแต่ไหนมาควักไหนนั่งกันนี่